มาเรื่อยๆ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 
เฮ้ย จิตเขาวางเหยื่อไว้หน้าน้ำเอง วางเหยื่อถ่ายรูปเอ้ยวางเหยื่อกดกล้อง ปลาแดกเลย
กดกล้องเลยกินเลย
อืม
ช้าไปแล้วได้สามสี่ตัวแล้ว
กูเราแว้นอุ้ยนี่โหเป็นฝูงเลย
นี่เว้นนะ
เนี่ยต้องแห่แล้วมั้ง
กำลังสวยเลย มีใหญ่อยู่นะมีใหญ่
อ่ากูเราน้ำเดือด เมื่อกี้ตามขึ้นมาตัวเบลอเลย
มีใหญ่อยู่
เนี่ยมันโชบปะ
บอกอย่าให้หลุด ก็บอกแล้ววันนี้จะเอายี่สิบตัว แต่เบ็ดปักมือไปแล้วอ่ะ
มันโฉบโฉบเฮ้ย นี่บอกกูเราเนี่ยไอ้เหี้ยหลุดไปแล้ว
เดี๋ยวเขาเห็นหมายหมายแตกอีก
หมายนี้มายาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่อ้าวหลุดไปแล้ว
อ้าว
อันนี้กูเราเลี้ยงไว้นะครับ นี่ไง เอ้ยพี่เจ๊ หลุดไปเลย นี่ไงโยนลงไปกินเลย อ่า นี่เราได้เลี้ยงไว้นะ ค่าคันคันละห้าร้อย <laughs> กูเราบอ ข้างเรือกินแล้วมั้ง
โอ้มันชอบตีพันไปยังวะ
เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมนะตามมานะไปเอาบาสเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่กูเราเลี้ยงไว้ ปลาย นั่นไงมันตามมาอยู่
มันพันปลายไง
เฮ้ยนี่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  แตกเลยไหมเนี่ย นี่นี่นี่เราเลี้ยงไว้เราเลี้ยงไว้ ชิมไม่ต้องหมุนเลยเขาเขาเอา ขอเอาขอระยกเลย
ดูที่ใครจะโดนใสใสสวยบ้างนะ
อุ้ย พวกเราเลี้ยงไว้นะครับ ค่าคันเท่าไหร่บอกท่านครับผู้ชมมาไปดิ
เอาสัก เท่าไหร่ดีอะ
หลุดไปหลายตัวแล้วนะ อืม
โอ้สายย้อยออกมาแล้ว ตัวแม่อยู่ไหนวะ
อืม มันพันปลายวะ เอาไกลๆก่อน อืม อืม ต้องเสริมเบ็ดไหมนะ
ตัวเบ็ดน้อยไปฮะ
เสริมเป็นเบ็ดคู่
เฮ้ยเกิดทำหลุดไปสักกี่ตัวแล้วสองตัว
นี่นี่พี่จิตโยนไปไกลๆดิ หลุดไป
เห็นตามขึ้นอยู่ตรงนั้นอยู่นะ
ถึงพื้นแล้วเคาะๆเข้ามาเลย อุ้ยอุ้ยนี่เอาแล้ว มันเลยทีนี้ จะหลุดตัว เฮ้ยตัวสวยแล้วพี่
ไม่ได้ติดโทรศัพท์ ถ่ายคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
นี่ร้อนก็นอนพัก บ้านใครก็ไม่รู้ อุ้ยเอาแล้ว อ้าวโถ่หลอกกันนี่หว่า
ปลาเข็มก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ฝูงหายนี่จบเลยนะ
นี่เมื่อกี้ยังไม่หลุดสักตัวเลยเกิดทับหลุดโอ้โหเสียของเลย
นี่ไงโอ้โหปลาเยอะแยะที่ตกไปได้เองหรือเปล่า เฮ้ยดู อ้าวรู้ไปแล้ว
นั่นเห็นไหม บอกแล้วว่าเสียของ
<laughs> นี่ไงเอาขึ้นมาใหม่เกี่ยวปลาขึ้นมาใหม่ เกี่ยวรู้ไปแล้ว ส่งเหยื่อไปเกี่ยวมันขึ้นมา เนี่ย โอ้ อุ้ยนี่นี่ไอ้
โอ้โหหลุดอย่างเดียวเลย
หลุดหรือขาดวะ นี่นี่นี่ โอ้ย กินได้ยัง
นี่ไง
โอ
เอ้
โอ้ย
ย ตัวสวยด้วย ไม่สวยเท่าไหร่นี่หว่า
เราเด็กเปล่า
ไม่เด็กนะ
อืม
กำลังวัยรุ่น สงสัยต้องเปลี่ยนเหยื่อเล็กๆแต่ว่าไง มันมาเป็นช่วงๆบางทีมันกินอยู่ตรงนี้เนี่ย
อืม
เนี่ย บางทีลากไกลมันกินอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เขาเดินมาบอกเฮ้ยปลากู
ลมก็มา
ตีใกล้ที่บอกมีฝีมือใช่ไหม ตัวโลเนี่ย นี่ไงโอ้ตัวโลอุ้ยอุ้ยคือสองตัวสามตัวนู่น
โดนปะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเข็มไม่เอา ไหน
ตีเข้าไปฝั่งไม้นะ
ไก่อะ
ตัวไม่ใหญ่มั้ง แต่เมื่อกี้กระโดดสองตัวสามตัวเลย อ๋อบอกแล้ววันนี้เอายี่สิบตัว เออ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 มาใกล้โอ้ยตัวสวยดีว่ะ
อุ้ยอุ้ย หาเอ้ยกระโดดเลย
เอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด
ยกขึ้นมาดิ
อย่าเห็นไหมตัวสวยบอกแล้วไม่ใช่อนุบาล ของแท้อันนี้ของแท้ อนุบาลที่ไหน
ไปผูกกันนู้นนะ เรือมันพัดเข้านี่ โห
ที่เดียวกันด้วย
ที่เดียวกันเลย
ตรงนี้เขาเลี้ยงกุเลาไว้ด้วย
<laughs> นี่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 
ตามมานี่เหรอ อันนี้ลูกวันเมื่อกี้ยังคุยอยู่ไม่เหรอ้
โอ ย จิตมึงได้สองตัวเอง ผมมาไปยี่สิบตัวนะ
เนี่ย ตรงนี้เกือบสิบแล้ว ของจริงนี่ของแท้นี่ของจริงนี่ของแท
ติดก้ลางตัว
อุ้ยเหี้ยตัวใหญ่ด้วย
อะไรวะ คุยมากไปหน่อยนี่ของจริงมันอยู่นี่เนี่ยขึ้นมาแล้ว
เหี้ยตัวใหญ่เสือกหลุด
เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้สนใจกล้องเลย
มันก็แปลกไอ้ตัวใหญ่เสือกหลุด
อืม อุ้ยไม่เข้าเรือ
หลุดเหมือนกัน
หลุดกลางอากาศเลย ต้องโดนก็ดีมั้งเนี่ย เข็มกัดสายเดี๋ยวขาดอีกนะ
หลุดเยอะเกินว่ะ
ปลามันเยอะไม่เป็นไรหรอก
ไอทีตัวเล็กแม่งกินเอากินเอาอุ้ยหลุดอีกแล้ว นะ
อยู่ไหนวะ เข็มจะแดก
นี่ของจริงนี่ของแท้หลุดอีกแล้ว เฮ้ยตัวสวยตัวสวย นี่ของจริงนี่ของแท้
<laughs> หลุดพอดี ไหนได้ไหน
ตัวสวยตัวสวย ไม่เล็กนะนะไม่เล็กนะผมไม่เล็กนะครับ
อืม
จากเอในตำนาน
ตัวเล็กสะบัดทิ้งไป ไม่เอาตัวเล็ก ตัวครึ่งโลไปไหนวะ เปลี่ยนที่นั่งก่อน
กว่าด้วย
นี่มันอยู่ใต้เรือปลาพี่ อยู่ใต้เรือ
เดี๋ยวกดถ่ายใหม่กัน
นี่นี่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไหมเอาไหม
ยังอยู่ได้ไหมก็บอกว่ามันมันกัดกัดหลุดกัดหลุดมันตามกันตามกันมาอยู่ กดถ่ายใหม่กัน นี่อ่ะกดถ่ายไม่เท่
อยู่ใต้เรือ อุ้ยตัวสวย อุ้ยเฮียชนหางเรือ
ได้ยินอยู่
ชน
จะอยู่ใช่ไหม
อยู่อยู่มันชนหางเรือ อยู่รุดตัวใหญ่อุ้ยตัวสวย
โอ้ยตัวกลางเลยวะ
เฮ้ยเฮีย
อืมอืม
เฮ้ย
อืมอืม จะปล่อยก็บอก อยู่ไหม เอ้ายังมีขึ้นอีกเหรอ
อยู่ยังไม่หลุด ยังไม่ยอมยังไม่ยอม นี่ อยู่ใต้เรือเลย
นี่ของจริงนี่ของแท้
นี่
เอา
เฮ้ยเฮีย
เอาเอา
แดกของใคร
เอาของ
<laughs> นึกว่าย้อนไปแดก
ของจริงนี่ของแท้ โอ้โหเบ็ดสองตัวไม่อยู่ได้ไงอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่
นี่
แต้มต่อไป
กูเราน้ำเดือด
ไอตอน
อ้าว ลื่น ปลาลื่นหลุด
อย่าเผลอแบบ
อืม
โยนคันเบ็ดลงน้ำเอาเหยื่อไว้ข้างบนนะ
เออ แบบพิจิตรเหรอ
ไม่มีหรอก
วันนี้ได้ปลาช่อนไง
อ๋อ
โยนเบ็ดลงน้ำ
โดนโดนคึกอยู่อยู่ที่อยู่ใต้เรือนี่แหละ
เดี๋ยวมัน
กัดไม่โดนเบ็ด ลึกตวัดมันไม่โดนเนาะ พวกเรามาตอนน้ำขึ้นนี่หว่า อ่าเงียบ พอ
อยู่ข้างหลัง
ตัวแม่ไม่มาบ้างหรือวะ
ลองเข้าใต้เรือไหม ไปไหนแล้ววะ อืมไอเข็ม ไปไหนแล้ววะ หุ้ย หลุดไปแล้ว
กัดอยู่นะเมื่อกี้เมื่อกี้ก็กัดอยู่
เข็มบอกวะ กัดอยู่ปะ
ตัวเล็ก แต่ก็สวยอยู่
ตัวใหญ่ไปไหนวะ
โดดกระโดดไปด้วย
เดี๋ยวค่อยเอา
ให้เก็บปลาให้ก็ไม่บอกใช่ไหม
อืม อืมหลุดหลุดหลุด
กัดเลยแต่เป็นตัวเล็กตรงนี้
นี่นี่ คืนก็มา
นี่แหละเวลาปลากินจังหวะมันจะเป็นอย่างนี้
อะไร เย็นแล้วเปียกได้
นี่อยากได้มากไม่ใช่หรือปลาก็บอก <laughs> เอาไปสิ ไอ้คนเรานี่นี่ของแท้
แค่เหมือนกัดไส้ ตามมา
นี่เงียบ
นู่นมันอยู่หลังเชือก นี่
อืมอยู่หลังเชือกบอกให้ตีไปติดเชือกไงดิ
นู่นเฉียงเฉียง มันจะไปเชือกเขาสิ
คล่อมกันนะ
อืมช่างมันผูกมูลไว้เลย เดี๋ยวถ้าผมได้ปลาเดี๋ยวผมเลี้ยงตรงนี้
อืม
เฮ้ยไอ้ห่าเอ้ยหลุดหลายทีละ
เชือกหรือเปล่า
ปลาเชือกได้ไง นี่
อ่ะ เอ้าจะตี
นี่
ตามมาเหรอ
ไม่รู้ลองเสี่ยวซุ่มดู
ไปเอาไอ้สุ่มไปข้างนอกก็โดนโดนของใหญ่นะ
อืม กว่าจะได้ของใหญ่หนึ่งตัวเอาของเล็กไปแล้วสิบตัวนะ
เดี๋ยวก็โยนผิดอ่ะ
ตกไปปลาหมึกเลย
โยนไอ้ปลาลงน้ำแล้วเหี่ยวให้มันเดือดหมด
ลมแรง
ปลาก็มาพร้อมเมฆ
เพิ่งบ่าย บ่ายกว่า
ปลาปลาก็มาพร้อมเมฆสีดำ
ตัวใหญ่ก็มีตรงนี้
โอ้ย สุ่มเอา ดวงใครดวงมัน โอ้ยก็ถึงว่าทำไมปลาไม่กิน
เฮ้ย ปลาติดเชือก ไปติดปลานี่วะ หลุดไปแล้วมั้ง
ปลาเหรอ นึกว่าเชือกใช่ไหม
เออ
วันนี้ทะลุเป้าหมายแล้วเลย
มีแต่เด็กๆเลยนะวันนี้
ไม่ถึงกับเด็กนะไอ้ตรงต้นไม้อะเด็กกว่าเยอะ
อืม